อาหารวรรค อาหารสูตร เรื่องอาหารหรือปัจจัยสัมพันธ์กับปฏิจจสมุปบาทอย่างไร ครั้งหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเรื่องอาหารสี่ให้ภิกษุทั้งหลายฟังความว่า อาหารมีสี่อย่างคือ 1. กวลิงการาหาร ที่หยาบหรือละเอียด 2. ผัสสะ 3. มโนสัญเจตนา 4. วิญญาณ อาหารทั้งสี่อย่างนี้เป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของสัตว์ผู้เกิดมาแล้วหรือพูด หรือเพื่อเกื้อกูลสัตว์สัมภเวสี ตรัสต่อไปว่า ที่มาหรือที่เกิด คือนิทาน สมุทัย ชาติ ปภวะ